ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถ้าคุณเดินผ่านร้านเสื้อผ้าในอิตาลี คุณจะเห็นป้ายใหญ่สดใสเขียนว่า United Colors of Benetton มันไม่ใช่แค่ชื่อแบรนด์เสื้อ แต่คือภาพลักษณ์ของความกล้า การตลาดที่ฉูดฉาด และแคมเปญที่ทั้งโลกต้องหันมามอง พวกเขาไม่ใช่แค่ขายเสื้อผ้า แต่ใช้โฆษณาพูดเรื่องการเมือง เรื่องเชื้อชาติ เรื่องสงคราม ทั้งหมดนะครับถูกเล่าออกมาผ่านสีสันสดๆ ที่คนจำได้ขึ้นใจ ในเวลานั้นนะครับ Benetton คือแบรนด์ที่โตแรงที่สุดแบรนด์หนึ่งของยุโรป และตระกูลเบเนตองเองนะครับ ก็กลายเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงของอิตาลี และมันนะครับก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ Formula วันกำลังเปลี่ยนจากกีฬายุโรปไปสู่กีฬาที่คนทั้งโลกจับตาผ่านการถ่ายทอดสด มันไม่ใช่แค่การแข่งรถ แต่มันคือโชว์ มันคือความหรูหรา และมันคือเวทีที่ทำให้โลโก้ใดๆ ถูกเห็นพร้อมกันทีเดียวเป็นร้อยล้านคู่ตาสำหรับเบเนตองนะครับ ที่ชอบการตลาดแบบแรงๆ นี่คือเวทีที่ยั่วใจที่สุดแล้ว จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับ มาจากปี หนึ่งเก้าแปดสาม เบเนตองนะครับ เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ทีมเล็กๆ ที่ชื่อว่า Toleman ชื่อทีมนะครับอาจไม่ดัง แต่ดันมีนักขับหน้าใหม่ที่ชื่อว่า Ayrton Senna พอถึงโมนาโกปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ฝนตกหนัก สนามเละจนคนอื่นแทบเอารถไม่อยู่ แต่เซนานะครับ ขับรถ Toleman ไล่บี้ Alain Prost จนเกือบชนะ ทั้งกล้องจับภาพเซนาทั้งโลกจับตา และโลโก้ที่อยู่ข้างรถก็คือเบเนตองนั่นแหละครับช็อตนั้นนะครับตระกูลเบเนตองได้คำตอบแล้วว่า F1 ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือการตลาดที่คุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้ ปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ พวกเขาตัดสินใจครั้งใหญ่ ซื้อทีม Toleman มาทั้งทีม ในราคาแค่ สอง ล้านปอนด์ ถ้าปรับตามเงินเฟ้อวันนี้นะครับ ก็ราวๆ หกถึงสิบ ล้านปอนด์ หรือ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านบาท พูดตรงๆ มันถูกจนตลกมากเลยครับ ปัจจุบันนะครับทีม F1 แต่ละทีม มีมูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์ เงิน สอง ล้านปอนด์ทุกวันนี้นะครับอาจซื้อได้แค่ครึ่งค่าเหนื่อยของแม็กเวอร์สเตฟเฟนหนึ่งปีด้วยซ้ำดีลนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาเลยก็ว่าได้ครับ ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ที่เปิดตัวในชื่อว่า Benetton Formula และสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือพวกเขานะครับไม่ได้แค่เปลี่ยนชื่อ แต่ยังเริ่มสร้างทีมจริงจังทันทีครับ ปีแรกนะครับ พวกเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการชนะกรังปรีที่เม็กซิโก โดย Gerhard Berger กลายเป็นผู้คว้าชัยครั้งแรกให้กับทีมเบเนตอง และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ มันคือชัยชนะสนามแรกของเครื่องยนต์ฟอร์ดเทอร์โบด้วยครับ เบเนตองนะครับเลยถูกมองว่าเป็นทีมที่กล้าเสี่ยง ทดลองสิ่งใหม่ๆ และประสบความสำเร็จจริงๆครับ ปีต่อๆมานะครับ ก็มีนักขับดังแวะผ่านทีม เตโอฟาบี อเลสซานโด นานินี จอห์นนี่ เฮอร์เบิร์ต ทีมนะครับไม่ได้ถึงขั้นชิงแชมป์ แต่ก็สร้างชื่อในฐานะทีมกลางที่อันตราย ใครก็ประมาทไม่ได้ครับ แต่แล้วนะครับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็มาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เมื่อมีเด็กหนุ่มเยอรมันที่ชื่อว่า Michael Schumacher โผล่มาในสนามครั้งแรกกับทีมจอร์แดน และทำให้โลกทั้งโลกต้องตะลึง เบเนตองนะครับไม่รอช้า รีบดึงชูมาเกอร์เข้ามาทันที และนั่นก็คือการได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทีมรออยู่ เพราะตอนนี้นะครับพวกเขามีทั้งวิศวกรระดับมันสมองอย่างโรลี่เบิร์นและลอสบอนอยู่เบื้องหลังและมีนักขับที่มีพรสวรรค์เกินยุคอยู่หลังพวงมาลัย จากนั้นนะครับเบเนตองก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด และมาในปี หนึ่งเก เก้าเก้าสี่ ปีแห่งดราม่าที่ไม่มีใครลืม สนามอิโมลาคราชีวิต Roland Ratzenberger และ Ayrton Senna ภายในสุดสัปดาห์เดียวกัน บรรยากาศในวงการนะครับมืดมนที่สุดครั้งหนึ่ง แต่ในขณะที่โลกกำลังโศกเศร้ารถเบเนตองของชูมาเกอร์นะครับกลับเร็วผิดหูผิดตา เขาชนะต่อเนื่องจนทุกสายตาเริ่มจับผิดว่ารถคันนี้มันสะอาดจริงหรือไม่ แล้วข่าวก็โผล่มาว่าในซอฟต์แวร์ของรถเบเนตองนะครับมีโค้ดลับที่สามารถเปิด traction control ทั้งที่กฎ เอฟ ไอ เอ นะครับแบนไปแล้ว ทีมนะครับอ้างว่ามันเป็นโค้ดที่ลืมลบ ไม่ได้ใช้งานจริง แต่คำอธิบายนี้นะครับยิ่งทำให้คนสงสัย และไฟก็ยิ่งลุกแรงขึ้นในสนามฮอกเคนไฮม์รถของ Jos Verstappen พ่อของแม็กเวอร์สเตฟเฟนนะครับเกิดไฟลุกท่วมกลาง pit stop ภาพไฟพุ่งสูงออกไปทั่วโลก คือหนึ่งในช็อตที่คนยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ พอสอบสวนก็พบว่าเบเนตองนะครับถอด safety filter ออก เพื่อให้เติมน้ำมันได้เร็วขึ้น ประหยัดเวลาไม่กี่วินาที แต่ก็เสี่ยงไฟไหม้ทั้งทีมครับ ชูมาเกอร์เองนะครับก็ถูกลงโทษแบนสองสนามในปีนั้น แต่ต่อให้มีดราม่ามากมายนะครับเขาก็ยังเก็บแต้มมากพอที่จะคว้าแชมป์โลก นักขับปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ได้สำเร็จครับ เป็นชัยชนะที่มาพร้อมเครื่องหมายคำถามที่ว่านี่คือฝีมือแท้ๆ หรือเป็นผลจากการกล้าเล่นนอกกติกาของเบเนตองกันแน่ ปีถัดมานะครับ หนึ่งเก้าเก้าห้า เบเนตองนะครับยิ่งย้ำว่าพวกเขานะครับคือของจริงว่าคราวนี้นะครับคว้าได้ทั้งแชมป์นักขับและทีมผู้สร้าง แบบไม่เหลือข้อกังขาอีกแล้วครับรถพวกเขานะครับดีพอจริงๆทีมเวิร์คแข็งแกร่งจริงๆ และนี่ก็คือปีที่ Benetton Formula ถูกจารึกว่า เป็นบริษัทขายเสื้อผ้าที่กลายเป็นแชมป์โลก Formula วันได้สำเร็จครับ แต่ความรุ่งเรืองเองนะครับก็อยู่ได้ไม่นาน หลังจบปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ชูมาเกอร์นะครับย้ายไปเฟอร์รารี่พร้อมกับลอสบอนและโรลี่เบิร์ดเสาหลักสามเสาหายไปพร้อมกันเบเนตองนะครับเหมือนบ้านที่เหลือแต่โครง ผลงานทีมตกลงทันทีครับ ถึงแม้จะมีนักขับดังอย่าง Jean Alesi และ Gerhard Berger เข้ามา แต่ก็ไม่สามารถพาทีมกลับไปจุดสูงสุดได้ ช่วงปลายยุค เก้าสิบ นะครับเบเนตองกลายเป็นทีมกลางตาราง ไม่มีแชมป์ไม่มีประกายเหมือนแต่ก่อนนะครับ และในปี สองพัน นะครับ เรโนลงทุนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อกิจการของ Benetton Formula แต่ทีมนะครับก็ยังแข่งภายใต้ชื่อเบเนตองอีก สอง ฤดูกาลก่อนจะเปลี่ยนเป็นชื่อ Renault F วัน ทีมในปี สองพันสอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเรโนนะครับก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าอะไร เพราะก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาก็เป็นซัพพลายเออร์เครื่องยนต์ให้กับเบเนตองอยู่หลายปีเรโนนะครับเห็นโอกาสว่าถ้าอยากกลับมาเป็นทีมใหญ่ การซื้อเบเนตองนะครับคือทางลัดที่ดีที่สุด เพราะทีมนี้นะครับมีโครงสร้าง มีโรงงาน และมีประสบการณ์ในฐานะแชมป์โลกมาแล้ว การซื้อครั้งนั้นนะครับทำให้เบเนตองหายไปจาก F วัน แต่เส้นทางของทีมนะครับไม่ได้จบ ตรงกันข้ามครับ มันถูกรีแบรนด์ใหม่เป็น Renault F วัน ทีม และในเวลาไม่นานนะครับเรโนนะครับก็สร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์โลกกับ Fernando Alonso ในปี สองพันห้า จนถึง สองพันหก และเส้นทางของทีมนี้นะครับก็ถูกรีแบรนด์อีกครั้งครับ เป็น Lotus F1 Team ทางเรโนนะครับซื้อกลับมาใช้ชื่อว่า Renault F1 Team อีกครั้ง และปัจจุบันนะครับก็คือทีมอัลพายที่เรารู้จักกันครับ ครอบครัวเบเนตองเองนะครับหลังจากขายทีมก็กลับไปโฟกัสธุรกิจหลักทั้งแฟชั่นและการลงทุนใหญ่ๆ พวกเขาถือหุ้นในแอตแลนเทียบริษัทโครงสร้างพื้นฐานทางด่วนและสนามบินของอิตาลี และออโต้กริลนะครับคือร้านอาหารบนทางด่วน ส่วนในวงการกีฬานะครับก็ยังสนับสนุนทีมรักบี้เบเนตองรักบี้ทีวิโซจนถึงทุกวันนี้ครับแต่ใน Formula 1 นะครับพวกเขานะครับก็ไม่หวนกลับมาอีกเลยครับถึงจะจากไปนะครับแต่สิ่งที่เบเนตองนะครับทิ้งไว้ก็คือมรดกที่ชัดเจนมาก ถ้าไม่มีเบเนตองนะครับ ชูมาเกอร์เองนะครับก็อาจจะไม่กลายเป็นตำนานเจ็ดสมัย เบิร์นและบอนนะครับอาจไม่สร้างเฟอร์รารี่ยุคทอง ทีมเรโนนะครับที่ได้แชมป์กับอลอนโซก็อาจจะไม่เกิดขึ้น และอัลพายในทุกวันนี้นะครับก็คือร่องรอยสุดท้ายของ Benetton Formula ในอดีตนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวของบริษัทขายเสื้อผ้านะครับที่มอง F1 เป็นเวทีโฆษณา ลงทุนซื้อทีมราคาแค่ สอง ล้านปอนด์ แต่สุดท้ายนะครับได้ทั้งแชมป์โลกและสร้างตำนาน พร้อมกับกลายเป็นหนึ่งในทีมที่โลกไม่เคยลืม แม้ชื่อจะหายไป แต่ร่องรอยก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ คุณกำลังอยู่กับ Cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันนะครับไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง Cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ